คือต้นโพ ในต้นโพธิ์อัศจรรย์วัดนิเวศธรรมประวัติไม่ใช่พระศรีมหาโพธิ์นะพระศรีมหาโพธิ์อยู่ด้านในอยู่ด้านในบริเวณโบสถ์ แต่นี่อยู่ข้างนอกแต่อัศจรรย์ก็คือว่ากิ่งก้านสาขานี่ ยาวมากแผ่ไกลมาก ไม่เคยเห็นที่อื่น นะดู ยาวประมาณสิบห้าเมตร โดยประมาณ ที่เห็นมากใหญ่ขนาดนี้ก็คือ วัดทบศอกจำปาสัก เมืองปทุมพรแขวงจำปาสักประเทศลาวเคยเห็นอยู่ที่วัดทบศอกอันนั้นต้นโพอายุประมาณเจ็ดร้อยปีอันนี้ต้นโพนี่ประมาณร้อยกว่าปีเกือบสองร้อย ไม่มีต้นอื่นเพราะนั้นมันแผ่กิ่งก้านสาขาได้แบบอิสระ เนี่ยมาไหว้พระองค์นี้ได้แล้วก็ห่มผ้าพระพุทธก็ได้ เนี่ยมาห่มได้เลย มาทำบุญในโบสถ์เสร็จก็มาทำบุญไหว้ห่มผ้าพระประธานต่อเป็น Unseen Thailand ใน Wat Niwetthammaprawat บางปะอินอยุธยา นี่